เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ดิฉันนางสาวอลินดา อินทร์อยู่ ครูโรงเรียนบุญวาทย์วิทยาลัย ขอนำเสนอวิดีโอเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ 12 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ขอเชิญรับชมค่ะ การจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มุ่งเน้นผู้เรียนพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ เข้าใจปัญหา คิดสร้างสรรค์ สื่อสาร ทำงานร่วมกัน เพื่อตอบสนองต่อโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ดิฉันจึงได้จัดทำนวัตกรรมที่ชื่อว่า Thief Pro Thief เป็นแนวคิดการอ่านที่เปรียบเสมือนการขโมยข้อมูลสำคัญจากเนื้อหาที่อ่านอย่างมีระบบ มุ่งเน้นผู้เรียนฝึกทักษะการดึงประเด็นสำคัญจากเนื้อหา เหมือนกับการขโมยข้อมูลสำคัญออกมาอย่างชาญฉลาด กระบวนการนี้ช่วยให้นักเรียนได้รับความรู้และทักษะที่ยั่งยืน ผ่านการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีกิจกรรมที่หลากหลายและทันสมัยเหมาะสมกับผู้เรียนในปัจจุบัน สอดคล้องกับสถานการณ์ ฝึกทักษะการคิดเชิงระบบ วิเคราะห์ สังเคราะห์ประมวลผล และสามารถสรุปองค์ความรู้ใหม่ๆออกมาได้ นวัตกรรม Thief Pro เกิดจากประสบการณ์ในการสอนนักเรียนในช่วงชั้นที่ 4 ซึ่งเป็นช่วงชั้นที่เตรียมตัวสอบ เช่น O-NET A-Level และจากการสอบถามความต้องการนักเรียนต้องการพัฒนาทักษะการอ่านมากที่สุด จากการ PLC กับสถานศึกษาเพื่อนครู และจากการอบรมเข้าร่วมสัมมนาวิชาการต่างๆ ได้นำความรู้ทุกอย่างออกมาเป็นนวัตกรรม Thief Pro ซึ่งเป็นนวัตกรรมการสอนทั้งหมด 7 ขั้นตอน ใน 7 ขั้นตอนมี Title Heading Introductory Section Every Paragraph Visual and Vocabulary End of Section และ Summary and Discussion นวัตกรรมนี้ถูกจัดทำขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์และเป้าหมายดังนี้ เพื่อสร้างและหาประสิทธิภาพของเอกสารประกอบการพัฒนาทักษะการอ่านภาษาอังกฤษโดยใช้กลวิธีการอ่านแบบ Thief Pro เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้งก่อนและหลัง และเพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อกลวิธีการสอนอ่านแบบ Thief Pro ผลการใช้นวัตกรรมการสอนอ่านนั้น ปรากฏว่ามีประสิทธิภาพเฉลี่ยสูงขึ้น มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าก่อนเรียน และมีความพึงพอใจของนักเรียนโดยรวมอยู่ในภาพพึงพอใจมากที่สุด จากการวิเคราะห์หลักสูตร ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ทำ PLC ศึกษาข้อมูลเนื้อหาที่เหมาะสม ทำให้เกิดการออกแบบแผนการจัดการเรียนการสอน และเอกสารประกอบการเรียนจำนวน 5 เรื่อง 5 เล่ม แต่ละเล่มมีการนำเสนอขั้นตอน Thief Pro ทั้งหมด 7 ขั้นตอนอย่างครบถ้วน รูปแบบการเรียนรู้มีทั้งการทำงานเป็นกลุ่ม การเรียนแบบรายบุคคล ครูและนักเรียนร่วมมือกันในการเรียนรู้ เอกสารประกอบการเรียนมีความทันสมัย ใช้งานง่าย สนุกสนาน ไม่น่าเบื่อ และมีสีสันสดใส ช่วยสร้างความสนใจและกระตุ้นการเรียนรู้ของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ กรรมตีโปรสอดคล้องกับ 3R 7C ในหลายระดับ เช่น ด้าน Critical Thinking วิเคราะห์เนื้อหาตั้งคำถามเป็นระบบ Creativity กระตุ้นให้คิดสร้างสรรค์ Collaboration ร่วมกันทำงานเป็นกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Communication พัฒนาทักษะการสื่อสารทั้งการพูดและเขียน Computing เอกสารทันสมัย ช่วยให้นักเรียนใช้เทคโนโลยีในการเข้าถึงข้อมูล Career and Learning Self-Reliance ช่วยพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับการทำงานและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมให้นักเรียนได้เป็นพลโลกที่ดี นำความรู้ที่ได้รับไปเผยแพร่นำเสนอ เช่น ในชมรมภาษาอังกฤษ English Worldwide ในรูปแบบพี่สอนน้องอ่าน นำเสนอในวัน IS Day วันเปิดบ้านวันสถาปนา เป็นการเตรียมความพร้อมสู่การเป็นพลโลกที่มีศักยภาพ ดิฉันได้ส่งเสริมเผยแพร่อย่างต่อเนื่อง โดยได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรติวภาษาอังกฤษ O-NET และ A-Level และนำกลวิธีการสอนอ่านแบบตีโปมาเผยแพร่ เพื่อเป็นแนวทางให้นักเรียนใช้ในการสอบระดับชาติต่อไป นักเรียนสามารถประยุกต์ใช้กระบวนการเรียนรู้ในบริบทที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอ่านจับประเด็นความรู้วิเคราะห์ข้อมูล การสอบวัดระดับต่างๆ เช่น TOEIC CEFR TOEFL IELTS ผลของการใช้นวัตกรรมนี้จึงเป็นประโยชน์ต่อนักเรียน เพื่อนครู ผู้บริหารสถานศึกษา หน่วยงานวงการวิชาชีพ และชุมชน ดังนั้นนวัตกรรมการใช้กลวิธีการสอนอ่านแบบตีโปรสรุปออกมาได้อยู่ 4 คำ ดังนี้ Modern มีความทันสมัย มีชีวิตชีวา ตอบโจทย์การศึกษา Management มีการสอนเป็นระบบ วางแผนชัดเจน Strategizing มีกลยุทธ์ในการพัฒนาทักษะการอ่าน คิดวิเคราะห์ นำไปใช้ได้ในชีวิตจริง และ Goal มุ่งเน้นให้ผู้เรียนบรรลุเป้าหมายทางการศึกษา ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนได้รับการพัฒนาได้เข้าร่วมการแข่งขัน ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ และยังได้รับรางวัลระดับชาติ จากการแข่งขัน Pictorial Writing การแข่งขันประกวดภาพยนตร์สั้นภาษาอังกฤษ การแข่งขัน Pictorial Writing EP Open House ครั้งที่ 14 นักเรียนนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอด เช่น ในการสอบ CEFR ในการสอบ TOEIC หรือการทำวิดีโอนำเสนอผลงานเป็นภาษาอังกฤษของนักเรียน ดิฉันมีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เช่น เข้าร่วมอบรมสัมมนาทางวิชาการ จัดทำสื่อ On Demand เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าเรียนรู้ได้ตลอดเวลาในรูปแบบของ YouTube โดยนำการสอนกลวิธีการสอนต่างๆ ประยุกต์เข้ากับบทเรียน เพื่อให้นักเรียนหาความรู้เพิ่มเติมได้ตลอดเวลา การนำนวัตกรรมตีโปรมาใช้นั้น นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น รวมไปถึงผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ภาษาอังกฤษ ของกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ มีคะแนนดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากระดับของคะแนนมีค่าเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับประเทศ นวัตกรรมนี้ยังถูกเผยแพร่ไปยังสถานศึกษาอื่นๆ โดยเฉพาะจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูนักเรียนมีโอกาสเรียนรู้จากประสบการณ์ของกันและกัน สร้างเครือข่ายการเรียนรู้ที่เข้มแข็ง ไม่เพียงแต่ส่งผลดีต่อการพัฒนาทักษะการอ่านเท่านั้น ยังเป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์วิธีการเรียนการสอนที่มีคุณภาพและทันสมัยในอนาคตได้อีกด้วย ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ได้รับชมวิดีโอการนำเสนอในครั้งนี้นะคะ และหากมีข้อสงสัยประการใดสามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ได้ให้ไว้ค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ